สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวโน้ตบุ๊กของ LENOVO Yoga ค่ะ อันนี้ได้มาสักพักแล้วนะคะ ใช้งานมาประมาณ 2-3 เดือนละนะคะ ตัวนี้เขาเป็นแบบ 2 in 1 สามารถใช้เป็นแบบโน้ตบุ๊กก็ได้นะคะทำงานแบบนี้เลยนะคะ ก็เปิดออกมา ของเขาจะตอบสนองได้ค่อนข้างเร็วมากๆนะคะ ก็ใช้เป็นโน้ตบุ๊กปกติได้เลยนะคะ ตัวนี้ นี่จุดเด่นของเขานะคะ นอกจากจะใช้เป็นโน้ตบุ๊กในการใช้งานแล้วเนี่ยเขายังพับแบบนี้ได้นะคะ พับได้ 360 องศาเลยนะคะ ตัวนี้ก็สามารถใช้เป็นเหมือนแบบแท็บเล็ตได้นะคะ ตอนแรกตอนซื้อมาเนี่ยบอกเลยว่า ค่อนข้างรู้สึกว่าตอบโจทย์นะคะ ด้วยความจุที่ค่อนข้างเยอะนะคะ ตัวนี้ความจุเท่าไหร่นะ
512
512 นะคะ อันเนี้ยสเปคที่เลือกมาก็คือตัว 512 แล้วก็เป็นทัชสกรีนนะคะ ก็คือสามารถสัมผัสได้พับได้ 360 องศา แล้วก็ที่สำคัญเขามีปากกาให้มาด้วยนะคะ แต่วันนี้ถอดปากกาออกละ ด้วยฟังก์ชันของเขาเนี่ยใช้เป็นเหมือนแบบ notepad ได้นะคะ ก็คิดว่าแบบจะใช้งานได้ดีมากๆ แล้วก็เวลานำเสนองานนะคะ เราสามารถนำเสนอแบบนี้ให้ลูกค้าได้ แต่เวลาใช้งานจริง ๆนะคะ อันนี้บอกจุดบกพร่องก่อนนะคะ เวลาเอามาใช้งานจริง ๆ เขาหนักนะคะ หนักเกินกว่าที่จะเป็น iPad นะคะ นี่คือถ้าถืออย่างเงี้ยนะคะ ถ้าถือ 2 อันนี่คือกล้ามขึ้นได้เลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือด้วยความที่ของเขาเป็นระบบสัมผัสเนาะ มือเราอะค่ะ เราว่าเรามือเล็กแล้วนะ มือเราจะมาโดนตามขอบอะค่ะ แล้วมันทำให้แบบหน้าจอของเขาเนี่ยเพี้ยนแล้วก็เปลี่ยนนะคะ บางทีเรากำลังดูหน้านี้อยู่ แต่มือเราไปสัมผัสจุดอื่นเนี้ยค่ะทำให้หน้าจอเขาเปลี่ยนไป รวมถึงถ้าคุณเข้าพวก Excel อยู่หรือ Word อยู่นะคะ มีโอกาสที่สูตรคุณจะเพี้ยนได้ เพราะว่ามือคุณจะบังเอิญไปโดนหน้าจอนะคะ อันนี้ก็คือจุด บกพร่องเล็กๆน้อยๆในปัญหาที่เราเจอ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของปากกาที่ให้มา บอกเลยว่าตั้งแต่วันที่ได้จนถึงวันนี้ยังใช้งานไม่เป็นเลยค่ะนะคะ อันนี้ก็รีวิวให้ดูประกอบการตัดสินใจเนาะสำหรับใครที่อยากเลือกโน้ตบุ๊กนะคะมาใช้งาน แต่ว่าปัญหานี้อาจจะไม่ได้เกิดกับคนที่ ใช้งานพวกเทคโนโลยีพวกนี้ได้คล่องอยู่แล้วนะคะ แต่สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มใช้งานบอกเลยว่า คุณไปคิดก่อนว่าคุณใช้งานอะไรหลักๆนะคะ อย่างถ้าสมมติว่าคุณใช้งานออฟฟิศเป็นหลัก หาโน้ตบุ๊กดีๆสักเครื่องเถอะค่ะ มันแทนกันไม่ได้นะคะ ก็อันเนี้ยฝากเป็น trick เล็กๆน้อยๆในการเลือกแล้วกันค่ะ บ๊ายบาย